ครับ สวัสดียามเช้านะครับ ผมอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ บรรยากาศ ฝนตกครับเมื่อคืน โอ้มาตอนเย็นนะครับ ตก2 วันติดเลยครับ พอลูกนี้ มาดูไฟ โอ้ตื่นกันหมดแล้ว เราตื่นมาทำอะไรแต่เช้า นั่นเลย แต่นี้ตื่นมาหุงข้าวแต่เช้าเลย ธ.ธงแปรงฟันแล้ว โอ้ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้แห้งนะครับ เจ๋ว มาอยู่ที่บ่อลูกเดิมนะครับวันนี้หลังจากเจอฝน2 วันครับ2 วันติดเลย บู ครับ แห้งแล้วนะ แต่ข้างล่างมีน้ำครับไม่มีปัญหาครับข้างล่าง เจาะได้เจาะได้ นี่ครับ มีน้ำอยู่นิดนึง บ่อลูกนี้ถือว่าใหญ่เลยครับ มีน้ำนิดหน่อย บรรยากาศ วันนี้นอนอยู่บ่อ3 คนนะครับ ผมเหลา ธ.ธงครับ ตัวนี้จะดึงขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไม่ไปอาบน้ำ นี่ครับ ทีนี้ก็ไปทำงาน เมื่อวานก็ไปทำงานชั่วโมงมา วางท่อครับ โอ้น้ำมันไฮดรอลิกก็เหลือครึ่งหนึ่ง แจ๋ว พาไปดูน้ำก่อนครับ จะแห้งหรือเปล่า โอ้ย ขาดอยู่ครับ เต็มไหม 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 ขาดไม่เยอะนะครับ พี่น้อง นี่ ใส่ท่อใหม่แล้ว น้ำมันเครื่องก็ ถือว่าโอเค พามาดูไอ้น้ำมันเฟืองสวิงสักหน่อยสิ ขาดนะครับ นี่ครับ แห้งกริบ เดี๋ยวจะมาเติมทีหลัง วันนี้น่าจะได้วิ่งนะครับ ได้วิ่งไหม วันนี้ได้วิ่ง
ไม่หรอก เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> เราบอกว่าไม่ครับ เหนื่อย เหนื่อยอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างแต่รถ โอ้ เราส่งไปไหน
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
จริงเหรอ
ไปละ
แต่เองไปอาบวะ เอาน้ำให้พี่ด้วย สลับกัน เออ
ไม่
ไม่โม้ คุณปู่นี่จอดไว้หลายวันแล้วครับ ยังไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเลย บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ สดชื่น วันนี้ก็น่าจะได้ลงงานนะครับ หลังจากฝนตก2 วันติดเลย เรานี่ตื่นมาหุงข้าวแต่เช้าเลยครับ บ่อลูกนี้น่าจะเสร็จนะครับ วันนี้ โอ้ อีกวันนี้น่าจะเสร็จครับ เพราะจะเอารถแมคโครมา2 คันครับ มาลง ไม่รู้ว่าจะมีใครมาลงด้วยครับ เห็นเขาบอกว่าจะมีมาอีกคันหนึ่งเถ้าแก่บอก รอดูนะครับว่าจะเป็นของใคร ฟ้าโล่งเลยครับวันนี้ เมื่อคืนจานโอ กลับบ้านนะครับ สลักปุงกีรั่วแรงอ่ะมันหลวมแรงนะครับ น็อตก็ขาดเมื่อวาน ตอนใส่ท่อครับ ขาดข้าง นี้ นี่ ธ.ธงทำอะไร ธ.ธงแซะดินแต่เช้าเลยครับ ดินติดกระบะครับ ดินทราย ที่แซะเนี่ยเป็นจอบนะครับ นี่ครับ ขุดอย่างเดียว นี่ โอ้ นี่ วันไป สับแรงๆเจอเหล็กตั้งเต็มพื้น เมื่อยไหม นี่นะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆก็จะเช็ครถเช็คอะไรครับ พร้อมทำงานครับวันนี้ อ้าว แสดงว่าเมื่อย <laughs> ใครมาขี้เนี่ย
นักมวยหันมองพี่
ครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง เจอกันทริปหน้า ตอนลงงานครับ สวัสดีครับ